มาทานข้าวกันครับ กับมะระขี้นกที่ผมปลูกเองในกระถางเมื่อ2 ปีก่อนก็ซื้อมะระมา กินไม่หมดก็สาดทิ้งไว้ในกระถางก็งอกขึ้นมา เอามากินกับน้ำพริกนี่แหละครับ นี่น้ำพริกที่บ้านต้องมีติดบ้านไว้ทุกวันน้ำพริก นี่ก็อาหารระดับฮ่องเต้กันเลย นี่ครับปลูกไว้ในกระถางก็สาดไว้ในนี้ ก็ขึ้นใช้ตะข่ายที่เหลือๆมานะครับ ที่ไม่ใช้แล้วก็เอามาพาดไว้ให้เขาเลื้อยขึ้นไป พอต้นนี้โรยราต้นใหม่ก็งอกขึ้นแทนครับ นี่เป็นไงผลผลิต เก็บกินได้ทุกวันนะครับ แบบนี้เก็บกินได้ทุกวันนี่เดี๋ยวเขาก็จะออก แนะนำเลยครับ ใครมีพื้นที่น้อยๆ ปลูกง่าย ปลูกไว้ที่ระเบียงบ้านก็ได้ เป็นไงครับงามไหมเมื่อวานนี้ก็เก็บไปเยอะแล้วนะ เดี๋ยวต้นนี้เขาโรยราก็โรยเม็ดใหม่ไว้ที่กระถาง เดี๋ยวเขาก็งอกขึ้นมาเรื่อยๆ กระถางนี้ก็ปลูกมา2 ปีแล้ว ปลูกง่ายครับ แนะนำเลยมะระขี้นกสรรพคุณทางยาดีซะด้วยเป็นไงดูกระถางผมปลูกง่ายๆ เอาแบบนี้แหละได้กินทั้งปี ไม่ต้องออกตลาดไปซื้อหรือไปเดินหาที่อื่นเลย อยู่ในบ้านเราเองปลูกง่ายๆ ตามระเบียงบ้านที่พื้นที่น้อยๆ เราก็ปลูกได้ ช่วงหน้าแล้งเราก็รดน้ำเลี้ยงๆไว้สักหน่อย